สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนิยายฆาตกรรมเรื่องฆาตกรรมหงส์เหินนะครับ เขียนโดยอูจิดะยาสุโอะนะครับ แปลโดยคุณชวีวงศ์อัศวเสนานะครับ โดยสำนักพิมพ์ J Class นะครับ แล้วก็ เป็นซีรีส์ของนักสืบชื่อดังนะครับอาซามิมิตสึฮิโกะนะครับ ซึ่ง อาซามิมิตสึฮิโกะเนี่ยได้ถูก สร้างมาเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นหลายครั้ง แล้วก็ล่าสุดอย่างใน คลิปนะครับ ก็จะมีการ เลือก ตัวเอก มาแสดงใหม่ในปี 2022 ด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มีความน่าสนใจมาก ถูกเขียนขึ้นในปี 1985 นะครับ โดยมีเค้าโครงจากเหตุการณ์จริงในปี 1984 นะครับ เหตุการณ์จริงก็คือว่าประธานบริษัทกุลิโกะนะครับ ถูกลักพาตัวแล้วก็ถูกเรียกเงินค่าไถ่ ถึง 1,000 ล้านเยน แล้วก็ทองอีก 100 กิโลกรัมนะครับ ซึ่งในนิยายเนี่ยก็ เขียนแก่นของเรื่องคล้ายๆเรื่องจริงก็คือแต่เปลี่ยนชื่อเป็น โรงงานผลิตขนมเคียโกแทนนะครับ ประธานบริษัทถูกลักพาตัวแล้วก็ถูก เรียกเงินเช่นเดียวกับเหตุการณ์จริงคือ 1,000 ล้านเยน แล้วก็ทอง 100 กิโลกรัมนะครับ แต่ในนิยาย ก็คือ ประธานบริษัทเคียโกก็ถูกปล่อยตัวกลับมาได้นะครับ ส่วนในเหตุการณ์จริงในปี 1984 เนี่ย การสืบคดีเนี่ยก็ยังจับแก๊งโจรที่ว่านี้ยังไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเรื่องราวของแก๊งโจรเนี่ยได้ขู่ว่าถ้าไม่ให้เงินค่าไถ่ก็จะใส่ยาพิษลงในขนมนะครับ ซึ่งในนิยายก็ดำเนินเรื่องจากเค้าโครงเรื่องจริงนี้นะครับ ซึ่งเหตุการณ์ ขู่กรรโชกบริษัทขนมใหญ่ๆเนี่ยซึ่งจริงก็มีต่อเนื่องไปยังบริษัท ขนมอื่นด้วยนะครับทำให้เกิดการฆาตกรรม 3 รายซ้อนนะครับ ก็คือรายแรกก็คือเป็น คุณเซริสวะนะครับ เป็น ประธาน หนังสือพิมพ์บริษัทคาเงลไทม์นะครับ ถัดมาก็จะเป็น คิชิดะนะครับ ผู้ที่ต้องสูญเสียการ โรงงานเดิม ซึ่งเป็นโรงงานผลิตขนมส่งให้เคียโกนะครับ แล้วก็ถูกควบรวมกิจการไปนะครับ คนที่ 3 ก็คือเป็น นักเขียนบทความที่เคยเขียนบทความให้กับหนังสือพิมพ์คาเงลไทม์ก็มาถูกสังหารด้วย แต่ตัวเอกของเราอาซามิเนี่ยเข้ามาร่วมการสืบสวนได้เพราะว่า ท่านประธานหนังสือพิมพ์คาเงลไทม์เนี่ยก่อนเสียชีวิต ก็ได้มาจ้างให้อาซามิ ซึ่งเป็นตัวเอกเนี่ยเป็นทั้งนักข่าวนักเขียนบทความแล้วก็นักสืบอิสระนะครับมาเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องขนมแล้วก็เดินทางไปด้วยกัน แต่ปรากฏว่า ในวันสุดท้ายของการเดินทางก็ท่านประธานหนังสือพิมพ์ คางเงลไทม์เซริสวะก็มาถูก สังหารซะก่อนนะครับ และการสืบคดีก็ ไล่สืบกันไปว่าใครน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยที่สังหาร ท่านประธานเซริสวะ ในโรงแรมที่ไปพักระหว่างการเดินทางนะครับ ปรากฏว่า ก็สืบไปถึงคนที่ใช้ชื่อปลอมอย่าง มาพบที่หลังว่าใช้ชื่อจริงก็คือคิชิดะแต่ปรากฏคิชิดะก็กลับฆ่าตัวตายซะก่อนนะครับ ถัดมาก็เลยสืบไปถึงคนที่เคยเขียนบทความกับคุณซิริสวะที่เป็นประธานบริษัทคางเงียวไทม์ปรากฏว่า คนที่เคยเขียนบทความให้คุณซิริสวะก่อนหน้าอาซามิที่เขาจะเข้ามาเขียนแทนและก็เป็นนักสืบด้วยเนี่ย ก็มาถูกสังหารเป็น ศพที่3นะครับแต่ปริศนาเนี่ยมันอยู่ที่ว่า ศพแรกของท่านประธานซิริสวะเนี่ยก่อนตายเนี่ยก็ยังเขียนปริศนาเลือดไว้ว่าฮักกุโจนะครับอย่างในรูปปกเนี่ยแปลว่าของหงจุดๆของหงซึ่งตีความได้หลายอย่างมากจริงๆมันคืออะไรของหงกันแน่ซึ่งจะนำไปสู่การคลี่คลายปริศนาฆาตกรรมนะครับอาซามิของเราก็ เริ่มสืบสวนจาก รอยเลือดที่เป็น dying message นี้นะครับก็อยากให้ลองอ่านกันดูนะครับว่าจริงๆแล้วฆาตกรหรือแก๊งโจรที่ก่อเหตุในเรื่องนี้คือใครนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ